น้ำตาไหล เป็นตัวมาตรฐาน
เฮ้ยมีสองเส้นอ่ะ
บ้า ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง maxpitgo อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมา swab โควิด test ไปพร้อมกับทุกคนนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เค้กอ่ะมีชุดตรวจ swab โควิดหรือที่เราเนี่ยรู้จักกันหรือกำลังเป็นที่นิยมตอนนี้เลยนะ เรียกว่าตัว Antigen Test Kit COVID-19 นั่นเองนะคะ เป็นของ Standard Q COVID 19 Antigen นะคะ ซึ่งผลิตโดยบริษัท SD Biosensor นะคะ ก็โฆษณาให้เขาไปเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยผ่านทางอย.ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตรงนี้นะคะเห็นไหมเขาเขียนว่าใช้สำหรับประชาชนทั่วไปหรือบุคคลทั่วไปสามารถใช้ได้นั่นเองนะคะ นี่เราจะมาเปิดกล่องให้ดูกันว่าในภายในมีอุปกรณ์อะไรบ้าง swab โควิด test ด้วยตนเองทำยังไง แล้วการอ่านผลการแปลผลหรือการเก็บรักษาต่างๆทำยังไงรวมไปถึงหลังจากนี้หลังจากผลโควิดเราออกเนี่ยเราควรทำยังไงต่อ 4 อย่างนี้ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยชาดา อันนี้นะคะก็เป็นชุดเซตการตรวจของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องล้างมือของเราให้สะอาดเมื่อกี้เค้กได้ลุกไปล้างมืออะไรเรียบร้อยแล้วเช็ดให้แห้ง ฉีกตัวนี้ก่อนเลย ออกมาก่อนเลย แผ่นเทสของเราเป็นแบบนี้นะ สำหรับตัวนี้นะคะ มันจะอยู่ในซองแบบนี้มันเป็นซองกันชื้นสำหรับตัวแผ่นในการอ่านผลนะคะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ว่าถ้าข้างในขึ้นสีเหลือง valid แปลว่าใช้ได้นะคะ แต่ถ้าข้างในมันเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว แปลว่าใช้ไม่ได้นะ แปลว่าตัวนี้มันมีความชื้นเข้า ก็คือสิ่งตรวจอันนี้มันมีการรั่วของซองอะไรต่างๆทำให้การอ่านผลตรงนี้มันคลาดเคลื่อนแล้วก็เสียได้นะคะ2ก็คือจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วยน้ำยาที่มันจะจับกับตัวโปรตีนตัวแอนติบอดีของโควิด ตัวนี้นะคะจะเป็นหลอดจุกปิดร่วมกับเป็นตัวหยดด้วยภายในตัว ก้านตัวนี้ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีส่วนที่เป็นตรงนี้ เป็นเหมือน ฟองน้ำนิ่มๆฟองน้ำตรงนี้ใช้จุดนี้แต่ห้ามจับจุดนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สกปรกเนาะเปิดจากด้านบนนะก้านที่ไม่มีอะไรนะ เราฉีกมาอย่างนี้เลย แล้วนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนเห็นไหม ซึ่งวิธีการก็คือว่า เราจะใช้ตัวนี้เนี่ยแหย่ในโพรงจมูกเรา โดยที่เราจะเงยหน้าเนี่ยประมาณ 45-70 องศานะคะ แล้วแหย่เข้าไปในโพรงจมูกของเราเลย เพื่อความได้ผลที่ดีนะ เราก็แหย่เหมือนที่ swab PCR ก็คือแหย่จนชนตรงนี้เลย ตรงๆ 90 องศานะ เดี๋ยวเราจะแหย่แล้วเราจะหมุนแบบนี้ ประมาณ5รอบ เงยก่อนนี่นะแล้วก็ น้ำตาไหล น้ำตาไหล โอเค อันนี้ถือว่า แย่ได้ดีสะเทือน โอเคเข้าไปถึงข้างในเสร็จแล้วนะคะเราก็จะหยิบตัวนี้ออกมาแกะฟอยล์พลาสติก เราใช้ตัวนี้จิ้มลงไปข้างใน ลงน้ำ หมุน ประมาณ 5-10 ครั้ง เสร็จแล้วมันจะมีน้ำยาติดอยู่ตัวที่พุ่มใช่ไหมคะเราค่อยๆออกแรง บีบ แล้วก็รูดน้ำยา
แล้วก็ลองบีบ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  แล้วก็รูดน้ำยาขึ้นอย่างนี้
เรานำตัวนี้ ที่เป็นจุกปิดแบบนี้นะคะปิดเข้าหากัน นี่กดลงไปเลยกดนี้เลย ชุบมันจะปิดสนิทอย่างนี้เลยโอเคหลังจากนั้นเราหยดลงในช่องเทสของเราได้เลยซึ่งก็จะเป็นจุดนี้นะคะหยดประมาณ 3-4 หยดนะห้ามหยดจนหมดเด็ดขาด 1 2 3 4 หลังจากนั้นรอผล15 นาทีค่ะ เรามาลุ้นกันเถอะมันไล่ขึ้นมาแล้วดูมันไล่ขึ้นมาแล้ว
หายเลย
เฮ้ยมันขึ้นจางวะเนี่ย มันขึ้นจางวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยดูนี่ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ก็คือตัว C มันจะเป็นตัวเกณฑ์พื้นฐานนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยจะขึ้น C ขีดแรกอยู่แล้วส่วนตัว T ขีดที่2เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขีดเข้มหรือขีดจางก็เท่ากับว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะตรวจพบตัวแอนติบอดีของตัวโควิด -19 หรือโควิด -19 นั่นเองนะคะปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะใครที่ตรวจด้วยตัว antigen test ตัวเนี้ยแล้วพบว่ามันขึ้น2ขีดหรือเป็นเนี่ยเราสามารถลงทะเบียนที่สปสช.ได้เลยซึ่งมันจะมีการลงทะเบียนพวก ข้อมูลโทรศัพท์ข้อมูลที่อยู่อะไรเงี้ยเพื่อทำการคัดกรองแล้วเขาจะมีการโทรกลับมาส่งต่อกับผู้ป่วยในการส่งยากลับบ้านในสำหรับผู้ป่วยที่เป็น สีเขียวหรือว่าสามารถดูแลตนเองได้ก็เหมาะสำหรับ ผู้ป่วยที่สภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะแต่สำหรับผู้ป่วยที่ เขาเรียกว่าสีเหลืองสีแดงเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้มีการไปสวอปแบบ PCR ที่โรงพยาบาลขั้นต่อไปเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาที่โรงพยาบาล Hospital หรือว่าโรงพยาบาลสนามต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ ผลเริ่มชัดและขึ้นแบบนี้ นั่นก็คือ ยังเราขอรออีกประมาณ10นาทีเพราะมันยังไม่ครบสำหรับใครที่ทำอย่างนี้แล้ว มันไม่ขึ้นเลยหายไปเลยเป็นสีขาวไม่ขึ้นทั้ง2ขีดหรือ C ไม่ขึ้นไปขึ้นแค่ T อันนี้เท่ากับว่าอ่านผลไม่ได้นะคะ error นะตัวนี้นะ ข้อแนะนำนะคะก็คือว่าตัวอุปกรณ์เซตชุดนี้เก็บหลีกเลี่ยงพ้นจากแสงเก็บอยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วก็ไม่อยู่ในที่ชื้นนะเราเนี่ยสามารถเก็บไว้จนถึงได้วันหมดอายุจากที่ข้างกล่องหรือหลังกล่องอะไรพวกนี้ได้เลยนะสำหรับ การเทสพวกนี้ทั้งหมดอ่ะ มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเพียงการตรวจคัดกรองเบื้องต้นแต่มันมีผล ที่ค่อนข้างที่จะ แน่ชัดอยู่สำหรับผู้ที่มีเชื้อโควิดหรือตัวโปรตีนของโควิดอ่ะค่อนข้างชัดบางคนเนี่ยเขาแนะนำว่าใครที่เป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับผู้ป่วยมากคิดว่าตัวเองติดแน่ๆมีอาการไข้สูงหนาวสั่นจะเป็นลมใจสั่นอะไรพวกนี้แน่ๆแล้วมาตรวจพวกนี้แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยก็คือสามารถรอประมาณ 3-5 วันค่อยตรวจอีกทีนึงหรือเป็นช่วงที่ระหว่าง รอกักตัวตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 14 เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เชื้อมันแรงก็คือมันสามารถทำให้ตรวจพวกนี้เจอได้ค่อนข้างชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ
เฮ้ยมีสองเส้นอ่ะ
บ้า ตายแล้วจมูกปอดทองคำของฉัน จะปอดทองคำได้อีกนานแค่ไหนก็ขอให้คลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประชาชนทุกคนไม่มากก็น้อยนะก็ มาลองวิธีด้วยความที่เคยสวอปโควิดแบบ PCR กับผู้ป่วยคนอื่นเลยแล้วก็เคยถูกสวอป PCR แบบจิ้มลึกสุดเลยเองก็เลยพอจะรู้ว่ามันควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับการตรวจคัดกรองสำหรับผู้ที่ค่อนข้างวิตกกังวลอะไรพวกนี้ ได้ดีเลยเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างตรงนี้นะคะที่เป็นของติดเชื้อของเราเราต้องเก็บลงถุงซิปล็อก หรือถุงแดงแล้วเขียนไว้เลยนะว่าเป็นขยะติดเชื้อหรือเป็นขยะ สารคัดหลั่งจาก ทดสอบโควิดหรือชุดตรวจโควิดอะไรพวกนี้นะคะแล้วทิ้งถังขยะนะเพื่อป้องกันไม่ให้ พวกเชื้อเราอะมันไปเดือดร้อนต่อคนเก็บขยะหรือคนอื่นแม่บ้านอะไรพวกนี้เนาะก็ keep take care ตัวเองแล้วก็ save ผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อาจจะต้องลาไปกับแท่นตรวจโควิดตัวนี้ก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะก็ นั่นแหละบ๊ายบาย